สวัสดีค่ะชาวเมืองคนมีปีกเห็นเป้าหนูได้อะไรมาเฮ้ย คือตลกไงคือมาแข่งร้องเพลงนะคะภาษาจีนได้ที่สองเฮ้ยดีใจเนาะคือ ก็แบบรู้สึกดีอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ ไม่ทันแล้วแหละเขาถ่ายไปแล้ว ก็ แม่ๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้นะคะ น้องหมาน้องเหมอเนี่ยก็ดูแลอย่างดีด้วยนะพาไปฉีดวัคซีนป้องกันเห็บด้วยนะไม่งั้นจะเป็นแบบหมาที่องครักษ์อ่ะทุกคนจะเจอเห็บปีนกำแพงค่ะ น่ากลัวเฮ้ย แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย ส่วนนิกก็จะตั้งใจสอบแล้วเราก็เจอกันใน Single Lady ตุลาคมนี้นะคะ นิกมีโปรโมทว่านิกจะไปทำบุญที่บ้านน้องหมาพิการค่ะ ที่จังหวัดนนทบุรีนะ ใครแม่ๆคนไหนหรือใครว่างนะคะ ก็มาทำบุญร่วมกันได้เนาะ คือนิกอยากจะทำบุญมันตั้งนานแล้ว คือนิกสงสารน้องหมา แล้วก็ รวมเป็นการทำบุญวันเกิดไปด้วยละกัน เราจะมาทำบุญกันที่บ้านหมาพิการนะคะ เดี๋ยวนิกขอไปติดต่อเรื่องที่ทรูก่อนแล้วก็เราก็จะเจอกันในช่วงตุลานะ เดี๋ยววันเดี๋ยวหนูจะบอกอีกทีแล้วกันเนาะ ส่วนมินิคอนก็ไม่แน่ว่าจะมีเมื่อไหร่นะคะ แต่ก็คิดไว้แล้วอยากจะมีให้ทุกคนดูสักทีคือหนูก็อยากเล่นน่ะ เฮ้ยแต่ธีมเดี๋ยวทุกคนต้องทำตามหนูนะ ว่าต้องใส่ชุดอะไรมาตามที่หนูบอก ถ้าไม่ใส่ต้องโดน บ๊ายบาย เจอกันค่ะ